กรมศุลกากรประกาศชัด เก็บภาษีนำเข้าสินค้าออนไลน์ตั้งแต่บาทแรก ดัดหลังพ่อค้าแม่ค้าจากจีน เตรียมตัวให้พร้อมตั้งแต่ 1 มกราคม 2569 เป็นต้นไป ใครที่ชอบช็อปของออนไลน์จากต่างประเทศ โดยเฉพาะจากจีนจะต้องจ่ายภาษีนำเข้าตั้งแต่ 1 บาทแรกแล้วนะครับ ที่ผ่านมาสินค้าราคาต่ำกว่า 1,500 บาท ไม่ต้องเสียภาษีนำเข้า ทำให้สินค้าจีนทะลักเข้าไทย ราคาถูกกว่าคนไทยผลิตขายเองเยอะมาก ซึ่งคราวนี้กรมศุลกากรบอกพอแล้ว ก็เพื่อความเท่าเทียมของผู้ประกอบการไทย ซึ่งเป้าหมายของมาตรการมีดังนี้ครับ 1. ปิดช่องโหว่ภาษีสินค้านำเข้าราคาถูก 2. สนับสนุนผู้ประกอบการในประเทศไทย 3. สร้างความเป็นธรรมในการแข่งขัน ทั้งนี้มาตรการนี้เป็นส่วนหนึ่งของนโยบาย Quick Big Win ของรัฐบาลเพื่อให้เห็นผลในภายใน 4 เดือนอย่างชัดเจน โดยกรมศุลกากรเตรียมเชิญแพลตฟอร์มหลักเจ้าดัง เช่น Shopee และ Lazada เพื่อซักซ้อมทำความเข้าใจระบบการเก็บภาษี ในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 พร้อมขอความร่วมมือให้ช่วยตรวจสอบ ไม่ให้มีสินค้าที่ไม่มีใบอนุญาต หรือสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐาน เช่น ไม่ได้รับรองมอก เพื่อป้องกันสินค้าผิดกฎหมายเข้าสู่ระบบตั้งแต่ต้นทาง ส่วนแพลตฟอร์มอื่นๆ เช่น TikTok eBay Amazon อยู่ระหว่างการติดต่อเพื่อหารือในแนวทางเดียวกัน ใครทำธุรกิจออนไลน์ที่นำสินค้าจากจีน เตรียมปรับกลยุทธ์รับมือกันได้เลย เพราะต้นทุนอาจขยับขึ้น แต่ถ้าเข้าใจเรื่องภาษีดีก็ยังแข่งขันได้แน่นอน ถ้าชอบกดแชร์เพื่อแบ่งปันความรู้ และอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ bizbuddy 456 ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
BizBuddy 456 เพื่อนคู่คิดช่วยธุรกิจคุณ